มามาโซนห้องกินแล้วบัดนี้ มีหลายอย่างเลยนะ ตอนนี้จะเป็นโซนห้องกินนี่ เนาะ เดี๋ยวพาย่างล่อเบิ่งทุกคนอ๋อที่โตปลาหมึก แบบ ย่างมันเพิ่นก็มีนะทุเรศก็มี
แล้วกี่โมงคะตอนนี้ที่นู่น
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนทุกท่านเมื่อนี้ก็ เข้ามาอยู่ที่ ประเทศไทยอีเนาะเมื่อนี้เรามาเที่ยวประเทศไทยเนาะ
อืม
ก็คือมาเลาะตลาดทุกคนกะหน้าตาสุมเฮาก็สิมีซื่นแน่เด้อเพราะว่าหิวนอนนะ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะไปไปเบิ่งตลาดตลาดนี่ก็คือเป็นตลาด อ่าอยู่เขตตลิ่งชันเนาะตลาดสายใต้เนาะ ไปไปเบิ่งนำกันทุกคนของอยู่ของกินเพิ่นก็ไปเบิ่งนำกัน
สายใต้เซ็นเตอร์
สายใต้เซ็นเตอร์นะ ว่าสิมีเพิ่นกินแน่เนาะไปรอเบิ่งทุกคน บ้านนอกเฮาในเมืองว่าสิเป็นแนวเลอแน่ มื้อนี้ก็เบิ่งแบบยาวๆกันไปเลยเนาะแบบว่าอาหารการอยู่การกินมาเลยนะเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนำกัน
เอาไปคนละทางกัน บอเรายังหลอกเลยเนาะ
เฮาสิเลาะไปทางเลอก่อนบัดนี้ คนกำลังมาเนาะถือว่าคนนี่หลายนะแออัดขนาดเลยรถรางเพนเลยนี่หลายแฮง รถนี่เต็มเลยนะทุกคน ไปเดี๋ยวย่างไป
ยัง
อะไรอยู่ในกิน เพิ่นจะมีทางเข้ามานะประดับด้วยดอกไผ่ทุกคน คนนี่เต็มเลย
มากินอะไร ถ่ายหน้าอีกแล้ว ถ่ายหน้าตลอดอ่ะ
<laughs> บะหมี่พุงแตกแสนปอดทุก ฟังแต่ซื่อยังเป็นตาย้านแล้วบะหมี่พุงแตก
ไม่จะจะจะเดินโซนไหนก่อน จะได้พาไปถูก จะเดินโซนไหนก่อน เสื้อผ้าเนี่ยตรงเลี้ยวขวา
อันนี้มันเป็นโซนเสื้อผ้านะทุกคน
บ่คืนท้ายคลิปเลย เปลี่ยนกันไปอันนี้ได้เปลี่ยนมาจากไหนก็ได้
น้ำตก
ใช่เหรอ
บรรยากาศนี่คนหลายแห่ง อันนี้จะเป็นโซนแบบตัดผมบ่อะไรเนาะ ส่วนเครื่องสำอางนะทุกคนตัวนี้ แต่ว่าคนในร้านแห่งนะ โอ้ผู้สาวอยู่ไทยนี่โคตรงามนะทุกคน อันนี้ก็จะเรามาแบบโซนขายเสื้อผ้าคือเก่านะ
มันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวอยู่ที่เราชอบแบบไหนมากกว่า
<laughs>
เรารุ่นไม่ได้เราเราเราต้องดู
มักไว้เลยก็เอาแบบนั้นนะทุกคน อันนี้เป็นสวนเสื้อผ้าเนาะ สวนเสื้อผ้าสวนธงเนาะก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ เป็นทรงแบบวัยรุ่นบ่ทรงเอทรงเพิ่นก็ว่ากันไปเนาะ ทรงวัยรุ่นนะ แต่ว่าเราก็หาย่างเลาะเบิ่งก่อนวันนี้เนาะ หาย่างเบิ่งตลาด คือเราเอาในข้างต้นนั่นแหละซื้อตลาดก็ได้เนาะ เป็นตลาดแบบโคตรใหญ่แฮงนะ เนาะกลางคืนนี่นะเรามาย่างนี่ก็ได้ เรามาย่างเบิ่งกลางคืนเลย
เด็กๆเข้ามาซื้อของกินกันใช่ก็ของกินเยอะมาก แต่เราก็กินอะไรไม่ไหวแล้วอะ หมายถึงก่อนนอนเหรอ ก่อนนอนก็กินด้วยเหรอ
เบิ่งสีหน้าคน
สีถูกใจ
เสื้อผ้า
อยากเห็นน้องแต่งตัวแบบ
แล้วชุดนี้
อืม
โอ้โห
ชุดนี้ก็จะพอดีเลย
เจ้ากระทายไปทางล่างเจ้าก็เปลี่ยนท้ายทางหน้าทาง
มาก็แนวนี้เลย
มีแต่เครื่องนี่แบบงามๆเลยนะ
อ๋อ เอวมันจะลอยเนี่ย
นี่บุญมานะใส่
เออนี่
ขนาด ขนาดมาเบิ่งนี่ยังหมักสีดำเลย
พุ่นน่ะสีขาวนี่มีเฮาตาเลย
เอฟ ซี บอกว่าใส่แต่สุดสีดำลายเดว่าสิมาเปลี่ยน ขนาดมาดูนะ นี่ยังมาหมักตัวนี้เลย
เอามาแลเบิ่งดูแลแลเบิ่งระหว่างสีขาวกับสีดำ
ก็หมักตัวนี้
เออมักตัวนี้ <laughs> เอออย่าให้เป็น
แต่เอฟ ซี บ่อยากให้น้องซีนี่แล้ว ก็นี่
นั่นเลยก็ยังสีดำอยู่เนาะ
แมนก็ยังมักสีดำอยู่
สีดำคือนุ่งมีเบอร์นะ
สีขาว ถ้านุ่งแต่สีขาวหลายเพิ่นก็สิบ่แนะนำให้ไปบวชซะบ่เลย
เข้าวัดซะ
นี่ก็งามอยู่เด้เนาะที่บังเนาะ
<laughs> แม่น แต่ว่าอันอันอันนี้เป็นเป็นสไตล์มันว่าเนี่ย
เอฟ ซีบ่อยากให้นุ่ง
ที่ว่ามันมี <laughs> มันคือมีเพลงกัน
คือสิแม่น คือบ่
เออก็โอเคอยู่นะ
คือวะ
แต่ว่าผู้นุ่งหาสิมักอยู่บ่ <laughs> เอาจักสุดแล้วเจ้าค่ะ ตามตามตาม ได้จักสุดเลย
ยังบ่ได้
เออ
บ่ฮู้ว่าสิเอาจั่งใด
น้องปลาแดงนี่ไง
ปลาซื้อ เดี๋ยวสิไปเอาอยู่ทางออก
รถรถ
ไม่ได้ใส่
นี่เหมาะสมกับเจ้าฮะ มิดซิด
ก็เราเป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อย
ตอนนี้มันอยู่ในตลาดเนาะ อ่า น่าจะเป็นตลาดเยอะเลยแหละทุกคนเกี่ยวคลิปเต็มก็อยู่ในช่อง YouTube ของทิดบ่างเนาะก็มาย่างเลาะเบิ่งแล้วก็แต่น้อยนี่ก็สิไปแล้วเนาะทางอ้ายเพิ่น มากับเขาพี่ทองเนาะแล้วก็เขาไอ้ทิพย์มาแหละเนาะแล้วก็สิย่างเลาะพาไปเบิ่งนะเดี๋ยวถ้าติดตามตอนต่อไปทุกคน คนมาขายเครื่องนี่โคตรหลายเลยนะ นี่จะมีตัวนี้จะขาย เป็นจีโปมเนาะจีนายแมงตั๊กแตนนะก็กำอีนะทุกคน ขนมจีนแม่จัน
อันเนี้ยเหรอ เออแค่มัน
ไม่เหมือน ซื้ออยู่แล้ว
ส่วนเสื้อผ้า ก็เลาะมาอ้อบ่อนเก่าให้แหละบ่อนที่ว่าน้ำตกนี่เนาะนี่ข้างหน้าเรานี่นะจะเป็นน้ำตก เราก็มาบ่อนนี้คือเก่าป้าจอกจอกจอก สวิตไม่ได้ซื้อนะ คือจะได้แล้วทุกคนเลยมาเห็นแบบนี้นะโคตรหลายแห่ง จอกเดทเนาะ ทางข้างเทิงก็จะเป็นร้านอาหารนะ
นี่เรแบนนะโห
เออ
เห็นตัวได้นี่ตัวสีเขียวนี่
เนี่ยสีเขียวอ่ะ
โอ้ค่ะ
ไอ้ทีมนำหาไผ่อันนี้ <laughs> มันอยู่ไสอยู่ตอนนี้ มันงามเนาะคือมันตกเลยเนาะ มามาโซนห้องกินนะวันนี้ มีหลายอย่างเลยนะตอนนี้จะเป็นโซนห้องกินนี่ เนาะ เดี๋ยวพาย่างล่อเบิ่งทุกคนอ๋อที่โตปลาหมึก แบบ ย่างมันเพิ่นก็มีนะทุเรศก็มี พาย่างเลาะเบิ่งภาพบรรยากาศกลางคืนเนาะ มันก็สุดแล้วนี่มานะมาทุเรศเนาะเพราะเลยที่มากินทุเรศนะ อันนี้จะเป็นแบบพวกร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะร้านเฝอ คนหลายแห่งทุกคนเต็มเลย
แล้วเราค่อย ค่อยไปทำหัวฉีดทีหลัง เพราะตอนนี้เครื่องมันก็ยังปกติใช่ปะล่ะ นี่ปกติทุกอย่าง แค่ควันดำอย่างเดียว แล้วเร่งอะเร่งก็ปกติ เพราะหัวฉีดมันก็ ลองแค่ตรงนี้ไปก่อนว่ามันมัน มันหาย หายควันดำหรือเปล่า
แล้วถ้าเราเราเราต้องรื้อหัวฉีด มันจะมีผลอะไรไหม
ผลอะไรไหม จะไปตรงนู้น ตรงนู้นจะเป็นร้านพวกยำอ่ะ
นี่จะเป็นโซนอาหารทะเลนะจ๊ะ คนนี่เห็นบ่ โคตรหลายแฮง เต็มเลยนะ
อ๋อเท่าไหร่ขีดหนึ่งว่าขีดละสามสิบ
เอาเนาะทุกคนคลิปนี้ก็ไปพาย่างเลาะเบิ่งตลาดเนาะก็ตลาดเยอะนะทุกคนแต่คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงส่ำนี้แหละขอบคุณขอบเจอหลายๆที่รับชมเบิ่งนะ คลิปหน้าพบกันใหม่ทุกคน สบายดี